วันนี้นะคะป้าหมูจะมาพูดถึงยีสต์ทำ wine นะคะ ว่ายีสต์สังเคราะห์หรือว่ายีสต์จากธรรมชาติแตกต่างกันอย่างไร มีสมาชิกหลายท่านเลยนะคะ ที่ยังสับสนนะคะว่าหมัก wine ต้องใช้ยีสต์ทำขนมปังอย่างเดียวหรือเปล่านะคะ บางท่านนะคะก็อาจจะเข้าใจว่าการทำ wine จะต้องใช้ยีสต์ที่ทำ wine โดยเฉพาะเท่านั้นนะคะ การหมักเนี่ยจริงๆแล้วมันมีความหลากหลายมากเลยนะคะ เราสามารถที่จะใช้วัตถุดิบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากยีสต์สังเคราะห์หรือว่าจากยีสต์ธรรมชาตินะคะนำมาหมักให้เกิดกระบวนการหมักนะคะ แล้วมันจะทำให้เกิดแอลกอฮอล์ wine ในที่นี้ก็คือ เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทำให้มึนเมาอะค่ะ เราก็จะมาเรียนรู้กันอีกนะคะว่ายีสต์สังเคราะห์มันมีคุณสมบัติอย่างไร หรือว่ายีสต์จากธรรมชาติมันมีคุณสมบัติอย่างไรนะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยยีสต์สังเคราะห์ก่อนแล้วกันนะคะ ยีสต์สังเคราะห์เนี่ยมันก็แยกเป็น2ประเภทนะป้าหมูจะไม่พูดถึงยี่ห้อนะคะ เราจะแยกเป็น2ประเภทนะสำหรับยีสต์สังเคราะห์ก็คือ ประเภทแรกก็คือยีสต์ที่เราทำขนมปัง มันมีหลากหลายยี่ห้อเลยนะป้าหมูจะบอกนะว่าแต่ละยี่ห้อมันจะให้กลิ่นยีสต์ที่แตกต่างกันนะเพื่อนๆนะ ใครที่อยากจะทำตามสูตรป้าหมูนะ พยายามใช้ตามยี่ห้อของป้าหมูนะ เพราะว่าเราเลือกมาแล้วนะคะว่ายี่ห้อไหนที่มันเหมาะสำหรับทำ wine นะ บางยี่ห้อมันจะให้กลิ่นที่รุนแรงเวลาที่เราเอาไปหมัก wine นะ มันก็จะมีกลิ่นฉุนแก้ไม่หายนะคะ มารู้ถึงยีสต์ทำขนมปังก่อนนะ ตัวนี้นะคะ ราคาถูกนะ หาซื้อได้ง่ายนะคะ ตามท้องตลาดทั่วไปมีขาย เพราะว่ามันใช้สำหรับทำขนมเบเกอรี่ทั่วไปนะคะ ยีสต์ทำขนมปังนะคะ ลักษณะของเขาจะเป็นเม็ดกลมนะเพื่อนๆเดี๋ยวดูนะ นี่นะคะ ลักษณะยีสต์ทำขนมปังจะมีลักษณะที่เป็นเม็ดกลมเหมือนไข่ปลานะคะ แบบนี้นะ ยีสต์ทำขนมปังนะ เวลาที่เรานำไป test ยีสต์ก่อนที่จะทำ wine นะ มันจะขึ้นฟูเร็วกว่ายีสต์ทำ wine นะคะ ยีสต์ทำขนมปังเนี่ย เวลาที่เรานำไปหมัก wine แล้วนะ มันจะได้แอลกอฮอล์น้อยกว่ายีสต์ทำ wine นะเพื่อนๆนะ เราจะต้องเข้าใจแล้วก็จำแนกออกไปนะว่าเราต้องการลักษณะไหนนะคะ เราก็จะได้เลือกใช้ได้อย่างถูกต้อง คราวนี้ มาถึงยีสต์สำหรับทำ wine ก็มีหลากหลายยี่ห้อตามท้องตลาดทั่วไปเลยนะ เป็นยีสต์ที่ใช้จำเพาะนะคะ ลักษณะของยีสต์ทำ wine นะคะเขาจะแตกต่างกับยีสต์ทำขนมปังนะเพื่อนๆ เป็นแท่งตรงๆเหมือนป้องอ้อยนะ จะไม่ได้เป็นเม็ดกลมๆเหมือนไข่ปลานะ มันจะเป็นแท่งๆอะค่ะ เหมือนป้องอ้อยมากกว่านะ มันก็จะแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะ ยีสต์ทำ wine นะคะ เวลาที่เพื่อนๆนำไป test ยีสต์ก่อนที่จะทำ wine มันขึ้นฟูค่อนข้างช้ากว่ายีสต์ทำขนมปังนะคะ แต่ว่าพอมันขึ้นฟูแล้วนะ ยีสต์ทำ wine เนี่ย มันทำงานได้ยาวนานกว่ายีสต์ทำขนมปังเพื่อนๆ อย่างยีสต์ทำขนมปังสมมติว่าเพื่อนๆหมักไป7วัน เราจะไม่เห็นพายน้ำแล้ว เพราะว่ายีสต์เขาหยุดการทำงานแล้ว มันเป็นลักษณะจำเพาะนะคะ เพราะว่าเหมือนกับ ตัวยีสต์ทำขนมปังอ่ะมันมีความ active น้อยกว่ายีสต์ทำ wine นะ ยีสต์ทำ wine เนี่ยมันขึ้นฟูได้ช้านะแต่พอเรานำไปหมักเป็น wine นะคะการทำงานมันยาวนานกว่ายีสต์ทำขนมปังเพื่อนๆป้าหมูทดลองมาแล้วนะคะเขาหมักและทำงานได้ยาวนานถึง2สัปดาห์จนถึง20วันเนี่ยป้าหมูทดลองมาแล้วนะคะยีสต์ทำ wine เนี่ยคุณสมบัติเขาก็คือเป็นการสร้างแอลกอฮอล์นะเขาก็พูดอยู่แล้วว่ายีสต์ทำ wine นะคะมันถึงเกิดการสร้างแอลกอฮอล์ได้มากกว่ายีสต์ทำขนมปังนะ เราก็ได้รู้ถึง ความแตกต่างของยีสต์สังเคราะห์ไปแล้ว2ประเภทนะคะก็คือยีสต์ทำขนมปังและยีสต์ทำ wine นะคะข้อที่1ก็คือยีสต์ทำขนมปังเพื่อนๆได้ ฟังไปแล้วนะคะข้อที่2ยีสต์ทำ wine เพื่อนๆก็ได้ฟังไปแล้วข้อที่3คือแป้งเชื้อแป้งเชื้อเนี่ยรู้จักกันแพร่หลายนะคะในชุมชนต่างๆเนี่ยเขาจะรู้จักกันแพร่หลายมากเลยโดยที่เขาจะใช้แป้งเชื้อมาทำ เหล้าสาโทนะคะหรือว่าเหล้าหมักชุมชนนั่นเองนะ คราวนี้ เราทำ wine นะคะเพื่อนๆมันสามารถใช้ได้นะคะแป้งลูกหมากหรือแป้งสาโทจะมีลักษณะเป็นก้อนแป้งแบบนี้นะแล้วแต่พื้นที่เลยเพื่อนๆมันจะมีทั้งแป้งลูกหมากและแป้งทำสาโทเพื่อนๆจะต้อง แยกด้วยว่าเราอยากจะได้ประเภทไหนนะคะ นะวันนี้ของป้าหมูเนี่ยเป็นแป้ง ลูกหมากนะคะเพราะว่าป้าหมูชอบใช้ตัวเนี้ยมันให้ความหอมหวานนะ แป้งลูกหมากเนี่ยเขาจะให้ความหอมหวานกว่าแป้งสาโทเพราะว่าแป้งสาโทเนี่ยเวลาที่เราหมักไปแล้วน่ะบางทีมันเหมือนเหล้าสาโทเพื่อนๆหลายท่านก็จะไม่ชอบกลิ่นของเขานะคะป้าหมูก็ ใช้เป็นแป้งลูกหมากมาหมักแทนนะแป้งลูกหมากนะคะเราจะบดเป็นผงละเอียดก่อนที่จะนำไปหมักกับ wine นะมันทำงานค่อนข้างช้าค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆเทผงแป้งลูกหมากลงไปนะ กว่าที่เขาจะทำงานนะคะอาจใช้เวลาถึง2วันนะคะกว่าที่จะขึ้นฟูนะคะแต่พอทำงานแล้วทำงานได้ยาวนานค่ะเพื่อนๆยาวนานไปถึง20วันเลย นะอาจจะได้มากกว่า20วันด้วยซ้ำไปแต่ว่าไม่หมักให้ยาวนานกว่า20วันเพื่อนๆเพราะมันจะได้รสขม ไม่อร่อยแก้ยากนะคะเดี๋ยวเราจะมาฟังใน step ต่อไปด้วยนะว่าใส่มากใส่น้อยมันจะมีผลอย่างไรเรามาเรียนรู้ถึง ตัวที่จะช่วยทำให้เกิด แอลกอฮอล์ก่อนนะคะ คราวนี้ ป้าหมูก็บอกไปแล้วนะแป้งลูกหมากแป้งสาโทนะคะแตกต่างกันอย่างไรคราวนี้ มันก็ยังจะมี ข้าวหมาก นะข้าวหมากเนี่ย มีขายทั่วประเทศเพื่อนๆในเซเว่นก็มีขายนะคะห้างสรรพสินค้าหรือตลาดสดก็มีขายแต่ราคาก็จะแตกต่างกันนะถ้าเพื่อนๆซื้อตามตลาดสดราคาก็ค่อนข้างถูกถ้าซื้อในห้างซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะราคามันก็จะค่อนข้างสูงนะคะก็แล้วแต่ที่ท่านจะสะดวกนะหรือว่าจะทำเองได้ก็ไม่มีปัญหานะคะเวลาที่เราหมักต่อสูตรนะป้าหมูก็ใช้ที่กระปุกหนึ่งแบบนี้นะคะถ้าซื้อเป็นถุงเพื่อนๆก็มาแบ่งนะเนี่ยประมาณอย่างนี้นะคะที่เราเรียนถึงการหมักด้วยข้าวหมากใช่ไหมคะมันก็จะให้รสชาติที่แตกต่างกันอีกนะคะเพื่อนๆการหมักด้วย แป้งลูกหมากแป้งสาโทหรือว่าหมักด้วยข้าวหมากนะคะ เวลาที่เราหมักเป็น wine นะเพื่อนๆมันจะมีข้อเสียก็คือมันจะทำให้น้ำขุ่น มันจะทำให้น้ำขุ่นกว่าหมักด้วยยีสต์สังเคราะห์ค่ะเพราะว่ามันมีแป้งเพื่อนๆนึกออกไหม มันมีแป้งไม่ว่าจะเป็นแป้งลูกหมากหรือว่าแป้งสาโทหรือว่าข้าวหมากเนี่ยคือมันมีส่วนผสมของแป้งมันก็เลยทำให้น้ำขุ่นค่ะเพื่อนๆแต่ว่าการหมัก wine ด้วยแป้งลูกหมากแป้งสาโทหรือว่าข้าวหมากนะคะ มันจะให้รสชาติที่หอมหวานเพื่อนๆนะเพราะว่าเขาปรุงรสมาแล้วนะในแป้งสาโทหรือแป้งลูกหมากก็ตามเขาปรุงรสมาแล้วเป็นสูตรเป็นสมุนไพรต่างๆเขาปรุงรสมาให้เราเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ความหอมความหวานนะคะของตัวเชื้อที่เขาผสมมานั่นเองนะป้าหมูผสมไม่เป็นนะป้าหมูก็ซื้อเข้ามานะคะแต่ว่าเป็นเจ้าที่ ได้ความอร่อยถูกใจนะป้าหมูก็จะใช้งานเขาประจำนะคะคราวนี้เราก็จะมาเลือกนะคะเวลาที่เราทำ wine เนี่ยว่า สูตรไหนมันใช้ยีสต์สังเคราะห์แล้วได้รสชาติแบบไหนป้าหมูบอกในคลิปนะ ป้าหมูบอกหมดนะในคลิปสอนทำ wine นะคะแต่ละคลิปเนี่ยป้าหมูบอกเลยนะว่าหมักด้วยแป้งลูกหมากหรือว่าหมักด้วยข้าวหมาก หรือว่าหมักด้วยยีสต์สังเคราะห์มันจะได้รสชาติแบบไหนป้าหมูบอกหมดนะเพื่อนๆไปดูแต่ละคลิปนะคะ ถ้าจะให้มาพูดในคลิปเดียวเลยเนี่ย3 ชั่วโมงมันไม่จบนะคะเดี๋ยวเราจะ ข้ามข้าวหมากไปเลยนะเพราะว่าเรารู้ถึงสรรพคุณเขาแล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาดูยีสต์จากธรรมชาติค่ะเพื่อนๆยีสต์จากธรรมชาติเนี่ย มันได้จากหลากหลายสิ่งเลยเพื่อนๆนะไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรหรือว่าผลไม้แต่ว่าป้าหมูจะเลือกมาที่มันใช้งานง่ายหาซื้อได้ง่ายนะคะ ที่จะใช้บ่อยเลยก็คือเปลือกสับปะรดค่ะเพื่อนๆ เปลือกสับปะรดเนี่ย หาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาดทั่วไปหรือว่าเราซื้อสับปะรดมากินเนี่ยเราปอกเปลือกออกเราไม่ทิ้งเราก็เก็บเอาไว้ใช้งานได้เยอะนะคะถ้าเพื่อนๆกลัวเปลือกสับปะรดมันจะเน่าก่อนที่เราจะทำนะก็พอล้างทำความสะอาด นะผึ่งให้แห้งแล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นๆเนี่ยหรือว่าผึ่งให้แห้งเป็นชิ้นใหญ่ๆแล้วก็ยัดช่องฟิตไปเลยแต่ว่าส่วนใหญ่ป้าหมูจะหั่นเป็นชิ้นก่อนนะ หั่นเป็นชิ้นก่อนผึ่งให้มันแห้งนะคะผึ่งให้มันแห้งหรือเอา ผ้าซับนะคะเอาผ้าซับเนี่ยแล้วก็ ใส่ถุงใส่ช่องฟิตไปเลยถุงละ100 กรัม100 กรัมเพื่อสะดวกในการใช้งานนะเวลาที่เราจะดึงมาใช้เราก็ดึงออกมาจากช่องฟิตเนี่ย100 กรัมแล้วก็เอามาผสมได้เลยนะคะทำได้ทั้งเทปาเช่ทำได้ทั้ง wine นะเพื่อนๆยีสต์จากธรรมชาติป้าหมูบอกไปแล้วอย่างที่หนึ่งก็คือเปลือกสับปะรดนะที่นำมาใช้บ่อยนะคะแล้วก็หาได้ง่ายประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศเนี่ยสับปะรดเขามีตลอดปีนะยีสต์จากธรรมชาติตัวต่อไปก็คือ ลูกเกดนะคะใช้ได้ทั้งลูกเกดดำลูกเกดเหลืองนะคะ หาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาดทั่วไปเลยเพื่อนๆมีขายทุกพื้นที่มีขายทุกจังหวัดเกดดำหรือลูกเกดเหลืองใช้ได้หมดค่ะ ให้รสชาติที่หอมหวานเพื่อนๆลูกเกดเวลาที่หมัก wine นะคะ มันจะได้รสชาติที่นุ่มละมุนนะ มันจะได้ความหอมหวานนะคะ มันจะไม่เหม็นกลิ่นยีสต์เพื่อนๆถ้าใช้ยีสต์สังเคราะห์เนี่ยเวลาหมักไปยังไงมันก็มีกลิ่นยีสต์นะ ป้าหมูก็จะสอน การหมัก wine ที่ใช้ยีสต์สังเคราะห์เนี่ยส่วนใหญ่ป้าหมูก็จะให้เติมไซรัปนะมันจะช่วยกลบกลิ่นยีสต์ด้วยนะคะคราวนี้ หมักด้วยลูกเกดเนี่ยเพื่อนๆก็ไปดูว่าแต่ละสูตรที่ป้าหมูหมักเนี่ย wine แต่ละชนิดเนี่ยเราใช้ลูกเกดหรือว่าใช้ยีสต์สังเคราะห์หรือว่าใช้ยีสต์จากธรรมชาติเนี่ย ปริมาณเท่าไหร่นะ มันเป็นสูตรเลยเพื่อนๆพอทำออกมาเนี่ยถ้าเพื่อนๆทำตามสูตรนะ เวลาที่หมัก wine ออกมานะมันจะได้รสชาติเดียวกันทุกครั้ง คราวนี้เราก็จะมาดูว่าการใส่ยีสต์มากหรือยีสต์น้อยเกินไปมันมีผลอย่างไรถ้าใช้ยีสต์สังเคราะห์นะเพื่อนๆ ถ้าเราใส่ยีสต์น้อยเกินกว่าสูตรที่ป้าหมูให้นะ เพื่อนๆจะไปดูสูตรที่ไหนป้าหมูไม่รู้เพราะว่าการันตีไม่ได้ ว่าใส่ยีสต์เนี่ยเหมาะสมกับสูตรไหมป้าหมูการันตีไม่ได้ถ้าเป็นสูตรคนอื่นนะแต่ถ้าเพื่อนๆดูสูตรของป้าหมูนะ ถ้าเพื่อนๆใส่ยีสต์น้อยกว่าสูตรที่ป้าหมูให้ไปนะคือ wine มันจะไม่สมบูรณ์แบบเพื่อนๆ การหมักส่วนผสมมันจะไม่ balance กันเลย นะมันจะไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะเพื่อนๆหลายคนหมักไปโอ้ป้าหมูทำไม wine หนูไม่มีแอลกอฮอล์เลย ทำไมแอลกอฮอล์อ่อนจังเลยก็กลับไปดูนะว่าคุณใส่ยีสต์ตามสูตรป้าหมูบอกไหม หรือว่ายีสต์มันหมดคุณภาพยีสต์หมดอายุหรือเปล่านะมันก็ต้องไปดูหลายหลายข้อเหมือนกันว่าถ้าทำ wine แล้ว ไม่มีแอลกอฮอล์เกิดจากอะไรก็จะต้องไปดูอีกเดี๋ยวป้าหมูจะสอนในคลิปถัดไปนะเพราะว่ามันจะยาวเกินไปใส่มากเกินไปได้ไหมคะป้าหมูใส่มากเกินไปคุณจะสู้กลิ่นยีสต์ได้ไหมใส่ยีสต์เยอะเกินไปมันไม่ได้ทำให้แอลกอฮอล์เพิ่มขึ้นนะ มันจะต้องมีความ balance กันของสูตรนะคะ ไม่ใช่โอ้ยฉันทำ wine สูตรหนึ่งฉันใส่ยีสต์ครึ่งกิโลจะได้แอลเยอะๆหน่อยไม่ได้นะไม่งั้นมันไม่มีสูตรนะคะเพื่อนๆนะทำตามสูตรเถอะ ใส่เยอะเกินไปเนี่ยบอกเลยแก้ไขยากมากกลิ่นยีสต์มันจะรุนแรงค่ะเวลาที่หมัก wine ไปมันจะไม่มีความอร่อยเลยนะมี FC ถามเข้ามาเยอะค่ะวันนี้ป้าหมูก็มาทำคลิปนี้หน่อยเพราะว่าเพื่อนสมาชิกทั่วประเทศไทยแล้วก็สมาชิกเพื่อนบ้านเนี่ยจะได้รู้จะได้แยกแยะได้นะว่าอันไหนมันทำ wine ได้ หรือว่าอันไหนที่เราจะหามาทดแทนได้นะคะเพราะบางพื้นที่เนี่ยเขาหาซื้อยีสต์สังเคราะห์ไม่ได้เราก็จะ ใช้อะไรที่จะมาทดแทนในการหมัก wine ได้เนี่ยวันนี้ป้าหมูก็มาสอนแล้วนะวันนี้ให้ความรู้แบบ ลึกซึ้งมากเพื่อนๆนะ ถ้าใครที่ ยังไม่เข้าใจนะคะเปิดวนกลับไปดูใหม่ค่ะ นะจดได้จดค่ะป้าหมูพูดแบบชัดถ้อยชัดคำนะ ความรู้ ที่ป้าหมูมีป้าหมูให้หมดไม่มีกั๊กใครที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหมูแล้วนะคะรู้สึกชื่นชอบและเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะ ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วยแชร์ออกไปเยอะๆเลยเพื่อนสมาชิกท่านอื่นจะได้รู้ถึง กระบวนการ หมัก wine หรือว่ายีสต์ต่างๆเนี่ยแยกแยะยีสต์ด้วยนะคะ ไม่มีสอนฟรีๆที่ไหนหรอกนะป้าหมูก็อยากให้ทุกท่านได้ความรู้จากตรงนี้ไปเยอะๆนะคะป้าหมูก็สวัสดีทักทาย FC ทุกท่านนะคะทั้งที่อยู่ต่างแดนและอยู่ในประเทศนะคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะได้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ